เอาละครับได้เวลาไลฟ์สดกันแล้ว ตอนที่296วุ้นเส้นกลัวหนังสติ๊กของไทยซะวาย 3 2 1เหมือนเดิม ยกอกอึบกับผมพลทหารสุภกรเป็นทหารกองหนุนมทบ210ผ่านที่2/2562รายงานตัวครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกัน ในเรื่องของข้างบ้านหรือเขมร วันนี้พี่หลวงมาไกลก็ไลฟ์สดผมก็ไปเข้าดูเมื่อกี้ มันมากครับ พี่หลวงเขาสวดกันพวกเขมรยับเลยวันนี้ผมไม่ด่าครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้วันพระ วันพระใหญ่ซะด้วย15ค่ำ ยกเว้นวันพระน้อยก็คือขึ้น8ค่ำกับแรม8ค่ำอันเนี้ย ไปวัดจำศีลครับ <laughs> ไม่ต้องห่วง เหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากจะสนับสนุนหมอลำอั๋นก็สามารถสนับสนุนได้นะ ที่ทางสติกเกอร์นะครับทางสติกเกอร์สมัครสมาชิก Super Chat Super Thanks อะไรก็ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ใครที่เข้ามาดูก็ ถ้าไม่มีตังค์ donate ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เข้ามาฟังกันเยอะๆก็ได้ก็เป็นการสนับสนุนช่องหมอลำอั๋นก็ได้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วง6 โมงเย็นแต่ว่าอากาศนี่โคตรร้อนเลยแต่ไม่เป็นไรครับภาพก็ไม่กระตุกหวัดดีพี่ทองครับยุบหนอพองหนอใช่ครับอนุโมทนาบุญนะครับวันนี้วันพระงดด่าเขมรแต่เน้นปั่นให้มันฮา ก็ผมบอกแล้วว่าผมด่าเขมรไม่สู้ ทำได้แต่เพียงปั่นพวกเขมรให้มันหัวร้อนไปวันๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ผมกำลังโหลดข้อมูลเข้าคอมอยู่ นะแล้ววันนี้เราจะมีอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนแล้วเราจะถึงอาหารจานหลักเหมือนเดิมนะครับ อาหารย่อยก็คือพวกเขมรพวกไอโอเขมรเนี่ยมันก็พากันมาปั่นใช่ไหม นะ มันก็พากันมาปั่น ให้พวกเดียวกันเชื่อ ไปปั่นเสียมปั่นไทยอย่างนั้นอย่างนี้ โดยที่พวกมึงไม่ได้รับ หรือว่าลิ้มรสชาติความพ่ายแพ้เลยพวกมึงนี่มันด้านเกินจริงๆหนากว่าคอนกรีตกว่ายางมะตอยซะอีก สงสัยพวกมึงน่าจะไม่กินข้าว น่าจะไม่กินข้าวกับหมาหรือซะวายแล้วพวกมึงน่าจะกินข้าวกับยางมะตอยดีกว่าไหม <laughs> มันหนาเกินน่ะ เนาะ มึงกูเองข้าเป็นคำพูดโบราณผมเคยบอกไปแล้ว มันไม่ได้หยาบถ้าใครคิดว่ามันสุภาพก็ว่าดีถ้าใครคิดว่ามันหยาบก็ว่ามันหยาบมันเป็นคำสมมุติแต่งขึ้นมาเขาก็พูดคุยกันอย่างเนี้ย เห็นไหม มันก็ไม่เหมือนพวกเขมรหรอก วันๆไม่ทำหาอะไรอ่ะ วันๆมีแต่ด่าคนไทยว่า don't Thai to me don't เสียม to me แต่คนไทยเขาตอบกลับคืนเขมรไปไม่เป็น don't try to be don't try to be Thai แปลว่ามึงอย่าพยายามมาเป็นไทยเลยนะเสียแรงเปล่าๆสงสารคนแก่เขมรเกณฑ์ไปเป็นทหารโดยที่เขาไม่เต็มใจ มันไม่ใช่กฎหมายของบักวุ้นเส้นครับ ไม่ใช่กฎหมายอันของประเทศมันเลยมันเป็นกฎตามใจของ เขมรเอง ใครอยากเป็นก็เป็น ไม่อยากเป็นก็โดนจับไปเป็นนั่นแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าบักวุ้นเส้นเนี่ยมันต้องการให้คนแก่ในเขมรเนี่ย มันหมดประโยชน์ไงหาเงินเข้ากระเป๋ามันไม่ได้ก็พามันไปอยู่ชายแดนตามแนวหน้า และพวกเขมรก็หลังจากที่วันสองวันเงินเดือนมันออกใช่ไหมนั่งนับเงินนั่งนับเงิน โชว์เงินเป็นปึกแบบเนี้ยมันนั่งนับเงินโอ้ยเงินเยอะเลยพวกเสียมมีเยอะกว่าเราไง ไอ้พวกทหารเขมรมันก็นั่งนับเงินน่ะ นับเงินไปฟ่อนๆพอนับไปนับมาเนี่ยเอาเงินเดือน 1,800 แล้วมึงจะนับทำหาเพื่ออะไร จริงไหมครับ เงินเป็นฟ่อนๆเนี่ยเงินทหารเขมรเนี่ยเงินเป็นฟ่อนๆพอเอามาแปลงเป็นเงินไทย 1,800 เงินเดือนทหารเกณฑ์บ้านกูยังเยอะกว่านี้อีกผมเป็นทหารเกณฑ์อ่ะผมได้เดือนละ10,000นะ ถ้าเกิดว่าไม่หักเนี่ยได้รับเต็มแต่ถ้าเกิดว่ามันหักค่าประกอบเลี้ยงหักอะไรเนี่ยอย่างตามนะ 7,000 ขึ้นครับผมได้นะ ใช่ครับพี่ทองนับไปเถอะมันไม่ได้ใช้หรอก มันตุยกลางสนามรบก่อนใช่ครับพี่ทองพี่ทองอยากจะเข้ามาร่วมไลฟ์สดในสายไหม แบบเหมือนพี่ธนงศักดิ์เมื่อวานเนี้ยอยากเข้าร่วมไหมคุยกันแบบสนุกสนานเนาะพี่ธนงศักดิ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ใครอยากเข้ามาก็เข้ามาเพราะว่าพี่ธนงศักดิ์เนี่ย ใครเป็นแฟนคลับพี่ธนงศักดิ์ก็พี่ธนงศักดิ์ก็บอกว่าไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ห้ามหรอกเพราะว่า พี่ธนงศักดิ์ก็วนๆแต่เรื่องเดิมๆถ้าจะมีเรื่องใหม่ก็ น้อยมาก จริงไหมครับ หลายคนก็ไปดูช่องพี่หลวงมาไกลผมก็ดูเหมือนกันเนี่ย นะครับผมก็ดูเหมือนกัน และอีกอย่างนะ เราเรียกอาหารเรามีอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนถึงอาหารจานหลัก นะครับ อาหารจานหลักยังไม่มาตอนนี้กำลังทำอยู่กำลังเตรียมเครื่องปรุงอยู่เรามาดูอาหารเรียกน้ำย่อยซะก่อน เพราะว่าอะไร เพราะแน่นอนว่าพวกเขมรเนี่ยนะ มันก็ห้าวจัดห่าวเป้งเลยแหละ ปากแซบปากเปรี้ยว โชว์กล้ามดาก มึงนี่สุดยอดมากเลยพวกเขมร แล้วผมไปดูคลิปอันมุมมองเพื่อนบ้านนะอยากดังใช่ไหมไอ้พวกเขมรเนี่ย นะไอ้พวกเขมรกวยตั้งเนี่ยมึงทรงผมนกขุมลีเนี่ย มึงอยากดังใช่ไหม ผมไปดูในบ้านฟ้าของมุมมองเพื่อนบ้าน เขาพากันแชร์คลิป ไอ้พวกเขมรที่มาเป็นกรรมกรก่อสร้างมันมาด่าทหารไทยว่ามึงปล่อยอันเฉลยยันสื่อของเขมรเดี๋ยวนี้มาด่าทหารไทยอย่างนั้นอย่างนี้ ที่ตั้งของมันอยู่ที่ชลบุรี นะครับ ฝากไปทัวร์ลงมันหน่อย และอีเจ๊เสื้อสีชมพูเขมรน่ะที่มันปากแซบด่าคนไทยว่ายังไง ด่าคนไทยว่าเรียกกัมพูชาอย่ามาเรียกเขมรฉันไม่ชอบ และเป็นยังไงบ้านดำของมึงปลิวไปเรียบร้อย และอีเจ๊วันมรณาเนี่ยนะอีเจ๊วันมรณาเขมรเนี่ยวันวันไม่ทำกีทำแปดอะไรนะ อีหนอแปดต้นเนี่ยมันก็เชิญผมเข้ากลุ่ม ต่อให้เชิญยังไงผมก็ไปสืบข่าวมันเหมือนเดิมอะ จริงไหมครับผมก็ไปสืบข่าวมันเหมือนเดิมสวัสดีพี่ M12 ครับสวัสดีครับจริงไหมครับ สืบข่าวไปอย่างนั้น นะ ไอ้พวกเขมร นะ ไอ้พวกทรงผมนกขุมลีเนี่ย เก่งนักใช่ไหม อยากจะหาเรื่องกับคนไทยก็ดีเหมือนกันมึงก็เห่าไปเถอะ เดี๋ยวคนไทยเขาก็จะตามล่าพวกมึงเองไม่ต้องห่วง ใช่ครับพี่ทองดูปาก ดูปากเลยเรียกมันว่าเขมร ขแมขแมเขมรนั่นแหละ มันพูดเขมรไม่ได้มันพูดคำมันได้มันพูดแต่เขมรเพราะว่าอะไรขนาดเสียมราชเนี่ยจังหวัดเสียมราชยังพูดว่าเสียมเรียบ มันอ่านผันวรรณยุกต์ไม่เป็นไงพวกเขมรนะมาเรียนวันละ2 ชั่วโมงทุกวันนี้มันพูดภาษาเขมรก็ยังไม่ได้เลยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเรียนวันละ2 ชั่วโมงแล้วพอมันเข้ามาทำงานที่ไทยหรือมาพูดกับคนไทยนะ มันพูดภาษาเขมรไม่เป็นไง เลยพูดภาษาไทยด่าคนไทยไงแล้วคนไทยพูดภาษาเขมรคืนมันก็ถามว่ามึงพูดภาษาอะไรพวกเสียมลองพูดใหม่สิผมก็พูดไปเจียบประโอโตเสรจกปกระดอทมทมสมโจยกีประโตเสรจกประดงสวายแปลว่าไอ้พวกเขมรถ้าพวกมึงไม่มีอะไรทำมึงก็นั่งชักว่าวเล่นกระโดทมทมจากนั้นพวกมึงก็ไปแดกมะม่วงรอก่อน <laughs> แล้วพวกเขมรมันก็ได้รู้ความจริงว่าพวกเสียมเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน เพราะว่าพวกกันเขมรน่ะมันกลัวสวายมะม่วงจริงๆมันกลัวมะม่วงนะ สิ่งที่พวกเขมรมันกลัวน่ะมีอะไรบ้าง มะม่วงต้นกล้วยหนังสติ๊ก ทหารไทยเอาตูมตามเคโมน่ะไปวางไว้ตรงรั้วลวดหนามน่ะมึงลองขยับดูสิขยับปุ๊บโป้งทันทีอ่ะจริงไหมครับ สวัสดีพี่สุวัฒน์ครับ สวัสดีพี่สุวัฒน์สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ พูดคุยกันสนุกสนานอย่าไปคิดอะไรมาก ตอนนี้กำลังโหลดข้อมูลยังไม่เสร็จเลยมันมีหลายตัวตึงเดี๋ยวจะเล่นทีละตัวทีละตัว ไม่ต้องห่วง นะทำไมภาพมันกระตุกขนาดเนี้ย อ๋อกำลังโหลดข้อมูลใจเย็นไม่ต้องห่วง ข้อมูลมันเยอะ โอ้ พี่มาดามกันไลฟ์สดนะเนี่ย ผมนอยอ อะไรยอ นักเย็บผ้าเหรอ สวัสดีพี่อดิศรครับสวัสดีครับ เป็นนอยเป็นอะไรครับนักเย็บผ้าหรือเปล่า นะ ไอ้พวกเขมรมันก็ปากห้าวปากแซบไปอย่างนั้น บอกว่า อ๋อนอนยาว <laughs> เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง เดี๋ยวมันมีตัวตึงถ้าใครพลาดคำนี้ล่ะถ้าใครพลาดตอนนี้บอกได้เลยว่าเสียดายมากนะ ไอ้พวกเขมรน่ะไอ้พวกวัยรุ่นน่ะนกขุมลีใช่ไหมวัยรุ่นนกขุมลีวัยรุ่นทรงเอเขมรพวกน้ำไม่อาบเนี่ยมันบอกว่าให้อันวัยรุ่นไทยไปชักว่าวรอก่อนส่วนวัยรุ่นเขมรจะไปตอกสดกับสาวๆ <laughs> เสียใจนะสำหรับกูไม่ตอกสดกับมัน วัยรุ่นหญิงเขมรหรอก นะเดี๋ยวกูติดเอด ถ้าเกิดว่ากูจะซี่กับมึงนะกูใส่ถุงเอาไว้ก่อน หมายถึงว่าสนิทชิดเชื้ออย่าไปคิดมาก ถ้ากูจะไปซี่กับมึงกูใส่ถุงยางไว้ก่อนก็ได้แล้วกูจะล้างให้สะอาด ล้างสวยล้างเสลียดไปเรื่อยๆ สวัสดีพี่กนกวันครับสวัสดีครับ จริงไหม <laughs> แบบเหมือนท่านเปาวันพูดอันกับอันผู้หญิงคนนึงแม่นางเจ้าไปกับข้าหรือเปล่าแม่นางคนนั้นก็พูดว่าโอ้ยดิฉันไปไม่ได้หรอกค่ะท่านเปาเพราะว่าครับตัวฉันเอง นะยังโสดยังไม่มีลูกไม่มีเมียเลยเอ้าไม่มีลูกไม่มีเมีย เดี๋ยวกูเริ่มงงแล้วป่ะเนี่ย ผมชอบมีคลิปที่มันตำหนิเนาะพอดีว่าท่านเปาจะไปซื้อตำมะฮุ่ง แล้วไปเห็นนั่นแม่ค้าคนนึงอ่ะกำลังตำมะฮุ่งแซ่บๆอู้แม่นางเจ้าตำมะฮุ่งแซ่บๆไปเป็นเมียค่อยเนี่ยนะว่ะ แม่ค้าตำมะฮุ่งว่าโอ๊ยเป็นเมียเจ้าก็ได้ดอกท่านเปายังบ่มีลูกยังบ่มีผัวเอาซี่กับค่อยก็ได้บ่สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> ตามนั่นแหละวันนี้พี่เสียงสวรรค์ครับ จริงไหมครับ นะกูบอกให้ฟังนะไอ้พวกเขมรนะถ้าพวกมึงอยากจะตอกสดมึงเชิญตอกตามสบายมึงไม่ต้องใส่ถุงนะสดๆเลยเดี๋ยวพวกมึงติดเอดขึ้นมาแล้วก็บันเทิงครับ เรื่องจริงบันเทิง สวัสดีพี่จิรัตน์ครับ เขมรเสียถึง 20,000 ไหมครับโอ้ยไม่ถึง 20,000 ครับ พากันไปเป็นซากมะม่วง 7,200 อันที่อยู่ใต้ภูมะเขือเนี่ยยังไม่ได้เก็บซากมะม่วงไปเลยนะปล่อยให้มันเน่าอยู่ตรงนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับละพวกเขมรตอนมันฝนตกเนี่ยโรคระบาดก็ไหลไปหา พวกเขมรตามสายน้ำแน่นอนตอนนี้พวกเขมรก็พากันป่วยเป็นระนาว โรคบิดโรคอหิวาเป็นไข้ป่ามาลาเรียยุงก้นปองอีกงานเข้างานงอกเลย เตรียมตัวตุยอย่างเดียวกินได้แต่เพียงยาพาราต้องทำใจ เพราะไม่มีวัคซีนรักษา ดูอาร์มเปล่า ใครครับอาร์มไหนผมไม่ทราบโบรู้ผมนอนนะ นะ เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังเรามาคุยกันเรียกน้ำย่อยก่อนแต่ไม่รู้ว่ามันโหลดข้อมูลทำไมมันโหลดนานขนาดนี้เนี่ย ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าข้อมูลมันมีกี่อย่าง นะเวลาส่งข้อมูลเนี่ยเหมือนแคนบลูทูธเลยอ่ะ <laughs> ส่งไป เหมือนบลูทูธเลยใช่ไหม มันใช้เวลานานถ้าผมจะมีสายเสียบนะคุณดูครับเนี่ยเวลาสายส่งข้อมูลอันนี้เป็นสายชาร์จแบตนะเนี่ยนะ อันนี้คือสายชาร์จแบตแต่หัวของมันน่ะแทนที่จะเป็น USB มันเป็นหัว Type C น่ะดูเข้าทั้งสองหัวแล้วมันจะส่งข้อมูลให้กับลงคอมได้ยังไง จริงไหมครับผมก็เลยต้องอดทนรอไปก่อนนะนั่งคุยกันรอหรือไม่มีอะไรทำก็นั่งฟังธรรมะ นั่งฟังธรรมะพูดคุยกันวันนี้วันพระด้วยนะฟังธรรมะอนุโมทนาบุญด้วยนะแต่ถ้าพวกกันวัยรุ่นคนไหนไม่สนใจก็นู่น ดูหนังเว็บสีชมพูหรือว่าเว็บส้มน่ะแล้วก็พากันชักว่าวเล่นให้มันน้ำปลาปลาเตะสัก 4-5 น้ำนะค่อยว่ากันจริงไหม พี่ทองบอกว่า F16 ขึ้นอีกรอบถ้าเกิดว่าเขมรอยากจะแก้มือรอบสองก็ดีเหมือนกัน เฮ้ยทำไมมันโหลดช้าขนาดนี้เนาะอยากจะได้อ่านข่าวก็อ่านข่าวยากเหลือเกินไอ้พวกตัวตึงเขมรกูจะเล่นเป็นรายบุคคลนะ ไอ้พวกเขมรเย็บผ้าเอ้ย นะ เก่งแต่กับไทยแต่พอเจอกับเวียดนามกับ สปป.ลาวเนี่ยทำไมมึงไม่กล้าเก่งวะเฮ้ย สงสัยจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษใจดีมึงก็เลยได้ใจนะแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ปั่นพวกเขมรไปเรื่อยๆหมาก็เห่าให้มันเห่า แป๊บหนึ่งขอโทษนะครับ แป๊บหนึ่งนะได้ยินเสียงชัดเจนไหมเครื่องมันดับเองครับท่านผู้ชม มีคนหนุนหลังสวัสดีพี่ธนงศักดิ์ครับสวัสดีครับผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมมันเกิดอะไรขึ้น เครื่องร้อนแล้วมันก็ดับไปเลยอ่ะ ถ้าดับปุ๊บนี่งานเข้าเลยนะกำลังไลฟ์สดอยู่ดีๆ เนาะ นะ ฟังนะพวกเขมรนะพวกมึงอยากจะแสดงตลกอะไรเชิญแสดงไปเถอะ ดูปากกูนะดูปากกู กูไว แต่ที่สำคัญนะผมไม่ชูนิ้วกลางมันยังน้อยไปเนี่ยสำหรับพวกเขมรต้องนี่เลยเนี่ย จำมาไว้ สวัสดีพี่แบ๊กวิเตอร์ฟอร์ครับสวัสดีครับวันนี้มาก่อนเวลา 1 ทุ่มนะและผมกำลังโหลดข้อมูลไม่เสร็จอยู่เดี๋ยวคุยกันก่อนอาหารเรียกน้ำย่อยเนี่ยมันยังมีอีกเยอะเดี๋ยวอาหารจานหลักเนี่ยกำลังทำอยู่ครับเดี๋ยวจะเอามาเล่นกันเดี๋ยวมันจะได้มันกันต่อสวัสดีพี่แซงก้าครับ อาวุธหนังไม่ต้องแล้วพี่ช่วงนี้หนังสติ๊กใช่ครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้แหละว่าทำไมอันบักวุ้นเส้นมันถึงกลัวหนังสติ๊กของไทยเดี๋ยวมันจะพ่วงหางเลขไปยังที่อื่นด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาครับรอสักครู่ก่อน ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ ใช่ครับพี่แบงค์ถ้าพวกเขมรอยากจะดูถูกก็ดูถูกไปเลยถ้าโดนตามล่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาร้องไห้เสียใจภายหลังไม่ได้นะเพราะว่าอะไรถ้าพวกเขมรมันจะมาอ้อนวอนร้องขอให้คนไทยปล่อยตัวมันเสียใจน้ำเฮลูบอยเต็มหัว วันนี้พี่ธนงศักดิ์บอกว่าวันนี้ตัวตึงเขมรร้องไห้ออกไลฟ์หลังจากด่าท้าไทย F16 มาหลายวันแต่วันนี้สิ่งที่ได้คือ ซากมะม่วงของพี่ชายตัวเอง ตอนนี้เราคุยกับท่านผู้ชมไปก่อนเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยส่วนเรื่องหลักเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟัง นะครับเนี่ยกำลังโหลดข้อมูลอยู่เนี่ยเพราะว่าผมส่งข้อมูลไม่รู้ว่ากี่ภาพกี่ภาพผมจะมาอ่านข่าวนะ มันจะมีหลายเรื่องเดี๋ยวจะทบต้นทบดอกพวกเขมรเลยทบต้นทบดอกรายวันพวกเขมรมันก็ไม่สำนึกหรอกครับ เราก็เล่นมันไปเรื่อยๆปั่นมันไปเรื่อยๆในหัวสมองของผมเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันวิธีที่จะจัดการพวกเขมรให้มันทรมานก่อนตุยเราไม่อยากให้มันตุยถ้าฆ่ามันตอนนี้ก็ทำได้แต่ว่าไม่อยากจะฆ่ามันไง ก็เหมือนกับพี่ธนงศักดิ์บอกนั่นแหละก็คือเราเล่นกับมันเนี่ย5 บาท10 บาทก็เอาผมมีความคิดยังไง ผมอยากจะเอามันมา ผมอยากจะเอาพวกเขมรเนี่ยมาทรมานเอามันมาผูกไว้กับต้นไม้ใช่ไหมแล้วก็ปล่อยรังมดแดงให้มันกัดไข่กัดกีมันน่ะ รับรองว่าแสบแน่นอนว่ะโดนรังมดแดงเข้าไปน่ะ ถ้าเป็นมดตะนอยล่ะเอ้ยแสบเลยแหละถ้าเป็นมดตะนอยอ่ะ พี่ธนงศักดิ์บอกว่าไทยอันเตะบอลใช่ไหมยิงเขมรไป 7-0 เท่าสกอร์ของแมนยู ต้องเอาไปขิงพวกเขมร <laughs> อิ้วลืมไปวันนี้ไทยพบกับเขมร <laughs> อันนี้จบเกมแล้วใช่ไหม เรียบร้อยเลย เรียบร้อยนะ พี่สุวัสดิ์บอกว่าทหารค่ายไหนครับน้องมทบ210ครับค่ายพระยอดเมืองขวางผ่านที่ 2/2562 ครับ พี่แบงค์วิเตอร์ฟัวบอกว่าพวกเขมรนั่น นะ พวกเขมรกับอะไรนะเกาหลีไม่เห็นบุญคุณอยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับโดนไทยทัวร์ลงพวกเกาหลีก็เป็นยังไงล่ะ นั่งหน้าแตกไปเลยอ่ะ นะ นั่งเล่นแบ้นไปก่อนตามนั้น ผมอยากเอาตัวต่อให้มัน <laughs> เอาตัวต่อมาเลยนะ เอาตัวต่อไปผูกกับต้นไม้แล้วให้มันดิ้นอยู่ตรงนั้นแหละ ให้มันต่อยมาเลย นะ ขนาดประสาทตาควายเนี่ยปวดท้องถ่ายเนี่ยมันก็ไม่เว้นไงแทนที่มันจะไปถ่ายแบบให้มันเป็นจิตจาลักษณะ ไปถ่ายลงหลุมมันตัวต่อใช่ไหมต่อหลุมมันก็ต่อยดิ จริงไหมจบแล้วโอเคพี่ณรงค์ศักดิ์บอก ทำไมมันโหลดข้อมูลช้าจังเลยวะ เนี่ยอาหารเรียกน้ำย่อยเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็อาหารจานหลักจะมาได้แล้วเนี่ยอีก11 นาที แล้วภาพเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้แค่ภาพเนี่ยข้อมูลมัน ส่งบลูทูธแบบไร้สายเนี่ยทำไมมันช้ามากเลยบลูทูธเนี่ย ฮะ แต่ไม่เป็นไรก็นั่งคุยกันกับท่านผู้ชมนี่แหละ ต้องมานั่งโม้นั่งฝอยนะวันนี้ช่วงวันพระ ผมค่ายตัดสหีบหน่วยซิลปาร์สุดยอดนาวิกโยธินตัวเนี่ย สุดยอดครับอ่ะทำความเคารพกันหน่อย ยกอกอึ๊บสวัสดีครับแผนกทหารเรือใช่ไหมผมทหารบกมทบ210จังหวัดนครพนมค่ายพระยอดเมืองขวาง ทหารอ๋ออันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับพี่ธนงศักดิ์ขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลรายละเอียดมันจะต้องชัดเจนเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังแล้ววันนี้พวกเขมรจะต้องอกแตกตุยในวันพระแน่นอนพากันดิ้นหัวร้อนท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่าช่วงวันพระวันเจ้าเนี่ยวันพระวันศีลเนี่ย คนบ้าคนเมาแม้กระทั่งเขมรอวัสดีพี่ซีจีนะ วันพระวันศีลเนี่ยพวกเขมรเนี่ยมันก็เหมือนกับคนบ้าคนเมาไงเขาเรียกว่ามันมื้อ มื้อก็คือภาษาอีสานแปลว่ามันมี อาการนั่นเขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆกับอาการของคนบ้าคนเมาเขาเรียกว่าคนจิตเวชอาการมันกำเริบไงภาษากลางเขาเรียกว่ากำเริบแต่ว่าภาษาบ้านผมเนี่ยภาษายอเรียกว่ามันมื้อ มื้อเด้ไม่ใช่มื้อเด้มอม้าสระอึมันมื้อ <laughs> มันมื้อ มื้อในวันพระเขาเอิ้นนะ หน่วยแม่นปืนโอ้สุดยอด อ๋อครับ ผมอ๋อพี่สุวัฒน์อันเป็นจ่าเอกใช่ไหม ก็ต้องเรียกผู้หมู่เนาะ ผู้หมู่เอกเป็นจ่าเอกเรียกว่าจ่าสุวัฒน์นะ ของขึ้นใช่ใช่พี่แซงก้ามันมื้อมันมื้อภาษาอีสานเอิ้นว่าพวกเขมรนี่มันมื้อมันลักษณะมันเหมือนกับอาการนั้นกินยาพวกเขย่าขวดมันของขึ้นหะนะ อยากจะหูเหมือนกันว่ามันไปถือโตได้มาสงสัยมันจะไปนั่งขี่ม้าเยอะเกินไป นะ เอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมได้ยินเสียงชัดเจนไหมเนี่ย นะได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ มันดับอีกแล้วอะเครื่องผมไม่รู้ว่ามันร้อนหรือเปล่าเนี่ย อากาศร้อนเนี่ยเครื่องร้อนผู้ชมนานกว่ามันจะโหลดเสร็จ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตอนผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเครื่องผมมันร้อนมันก็เลยอยากดับอ่ะ นะครับตอนเนี้ย ไม่กระตุกใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าเครื่องมันดับ2 ครั้งแล้ว อากาศมันร้อนจริงๆนะท่านผู้ชม มันร้อนมากเลย เดี๋ยวผมขอเปิดหน้าต่างก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอเคเปิดหน้าต่างแล้ว เสียงมันดังก็ช่างมันปิดเปิดเครื่องใหม่โอเคเขมรสติไม่ดีแล้วโอเคเป็นผบ.หมู่เนาะเป็นผู้หมู่สุวัสดิ์นั่นแหละครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ตุลาครับ ไปเอาพัดลมมาเข้าเป่าโทรศัพท์เนี่ยผมเป่าเลยเนี่ย เอาห้าวเข้าไปเดี๋ยวจะน้อยพวกเขมรก็จับมึงไปย่างกินดอกห้าวโลดมานะ วันพระวันสิ้นมากก็บ่เว้น นะ พักก่อนไหมเหมือนเครื่องจะ overheat อันตราย ก็อยากจะพักอยู่นะแต่ว่า มันไม่มี ระบายอากาศเลย สวัสดีพี่เคครับ ให้มันพังไปเลยถ้ามันอยากจะร้อนอ่ะผมขี้เกียจพูดแล้ว อากาศก็ร้อนไม่รู้ว่ามันร้อนแบบไหนฝนก็ไม่ตกถ้ามันเย็นด้วยก็น่าจะดีวันนี้ทั้งวันครับอยู่ที่สวนก็ร้อนอยู่เนี่ยก็ร้อน ไม่เป็นไรผมมันเริ่มเย็นดีแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมไลฟ์สดไม่นานชั่วโมงกว่าๆเองเดี๋ยวผมจะพักเครื่อง มันจะระเบิดนะสิ อ๋อครับขอบคุณนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดรีบอันกระชั้นชิดให้มันไวนะ เราเรียกน้ำย่อยกันมาแล้วเนาะแถมตัวหนึ่งอ่ะ ตัวหนึ่งรู้จักไหมท่านผู้ชม นะ อีดอกตัวเนี้ยมันเป็นลูกศิษย์ของพ่อใหญ่ซานแมงซอนนะล่าสุดมันไปขี่ม้าไง ล่าสุดอะไรนะถ้าเป็นผู้ชายขี่ม้าจะเรียกว่าอะไรนะพระเสด็จกอมหรือว่า อมอะไรนะอนุสาวรีย์ตาอมใช่ไหมเวลาเขาขี่ม้าแต่เนี้ยอนุสาวรีย์เขาเรียกว่าอะไรนะเวลาอีเจ๊ผู้หญิงคนนี้ที่มันเป็นนักมวยโบกตอเนี่ย เรียกว่าพระเสด็จกีก็แล้วกัน <laughs> ขี่ม้ายังไม่พอนะมันเล่นธนูใส่อ่ะ ระบายความร้อนระบายความเย็นใช่ไหมครับอากาศมันร้อนมันไม่มีแอร์ไงถ้ามีแอร์มันเปิดนะ ผมไปดูคลิปหนึ่งนะอีเจ๊คนหนึ่งนะที่มันเป็นนักมวยอันโบกตอแล้วก็ พ่อใหญ่ซานแมงซอนใช่ไหมลูกศิษย์ของพ่อใหญ่ซานแมงซอนอ่ะ <laughs> ขี่ม้าแล้วก็ยิงธนูไม่รู้ว่ามันเข้าเป้าหรือเปล่าอีเหี้ยนี่ก็ ไม่แพ้กันเลยนะมึงไม่มีแฟนใช่ไหมมึงมาซี่กับกูก็ได้นะ อีคนเขมรนะ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจหรอกมันก็แค่มุกขำๆเล่นๆอยากพูดง่ายๆก็คืออยากจะมากินตำมะหุงด้วยกันหมายถึงนะซี่แปลว่ากินตำมะหุงนะ พี่แพรสวัสดีครับ นะ โอเคครับ ตอนพักให้ปิดเครื่องเลยไม่ต้องชาร์จพักเครื่อง30โอเคครับมันจะเป็นแบบนี้ตลอดครับ ไม่มีเป้าหมายส้นตีนอะไรเลยพวกเขมรใช่ครับไอ้พวกเขมรตัวตึงก็ให้มันตัวตึงไป เดี๋ยวผมเล่าข่าวดีกว่ามันจะเครื่องผมมันร้อนละมา ถ้ามีคนดูเยอะก็น่าจะดีเนาะ ถ้าผมไปอัปเกรดโทรศัพท์นี่น่าจะดีนะเนี่ยล่าสุดนะวันนี้ใช่ไหมครับ เมื่อล่าสุดเมื่อวานนะ เมื่อวานนะพวกเขมรนะมันต้องการอยากลวดหนามใช่ไหมอยากจะไปรื้อลวดหนามเลยมาเจรจาให้ทหารไทยน่ะหยุดสร้างรั้วลวดหนาม นะหากทหารไทยไม่ทำน่ะเขมรจะเข้ารื้อในวันที่8มึงมารื้อดิระเบิดเคโมที่อันทหารไทยเขาวางไว้มึงรื้อปุ๊บมึงตุ้มปั๊บน่ะ มึงเอาดิ นะ ไอ้พวกเขมรมันบอกว่าไม่อยากให้ล้อมรั้วเพราะว่ามันต้องการอยากจะอ้างแผนที่1:200,000ใช่ไหม เพื่อขยับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆนั่นคือโจรเขมรพวกละแวกที่ไว้ใจไม่ได้การที่ประเทศไทยไปล้อมรั้วเอาไว้เนี่ยมันคือทำตามแผนที่1:50,000เพราะว่าพวกเขมรมันมาแย่งอาณาเขตของไทยเราเนี่ย เยอะมากขนาดไหนจริงไหม พูดง่ายๆก็คือการล้อมรั้วเนี่ยเป็นการแสดงอาณาเขตชัดเจนนะแต่ว่าเขมรน่ะมันมากวนส้นตีน แล้วก็มาอ้างที่อธิปไตยฝั่งไทย กูบอกได้เลยว่าพวกมึงน่ะอาจจะอยู่ไม่ถึง80นะเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าพวกเขมรมันมากวนตีนแบบเนี้ย กูไม่ใช้ปืนนะกูจะใช้หนังสติ๊กยิงเข้าหน้าผากมึงอะนะ แล้วไอ้วุ้นเส้นเนี่ย เป็นความจริงนะครับ นะมีหลายช่องเนี่ยขนาดอัน เพจอาเซียนมองไทยในบ้านฟ้าเนี่ยโดนบักวุ้นเส้นไม่ได้บล็อก IP นะมันหมายความว่า มันมาบล็อกเพจ ใครพูดไม่เข้าหูมันน่ะมันบล็อกหมดครับแต่ไม่ต้องห่วงนะบักวุ้นเส้นนะกูสร้างบัญชีใหม่หรือว่ามุด VPN ไปเล่นมึงก็ได้มึงไม่ต้องห่วงนะบักวุ้นเส้นนะ บักลูกช่างเย็บผ้าเนี่ยคนอะไรเนี่ยกลัวแม้กระทั่งหนังสติ๊กเลยห้ามมันเลยไปสั่งการให้ทหารไทยรัฐบาลไทยเนี่ยอย่าใช้หนังสติ๊กกับเขมร ก็พวกเขมรนะมึงทำหนังสติ๊กนะมึงเอาก้อนดินเดียวไปยิงใส่ทหารไทยก่อนไงและพอทหารไทยน่ะเขายิงคืนน่ะ มึงก็เลยมายอมแพ้ไงลูกที่ทหารไทยยิงน่ะไม่ใช่ลูกธรรมดานะลูกก้อนหินลูกแก้วลูกเหล็กเข้าหน้าผากแต่ละทีอะทั้งหัวโนหัวแตกก็มี ถ้าเข้าตาในตาบอดถ้าเข้ากกหูนี่หูแตก เดี๋ยวจะหน่อยมันก็กลัวมันเองหวัดดีพี่บีเอ็นครับ ถือคนละฉบับใช่ครับพี่อัน พัสสิริครับ นะ จริงไหมครับ แน่นอนผมเล่าแบบให้ฟังแบบง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วตอนนี้บักวุ้นเส้นมันถึงขั้นประสาทหลอน นะ กลัวแม้กระทั่งอันหนังสติ๊ก ถ้าเป็นอันผู้นำเผด็จการคนอื่นอย่างเช่นนโปเลียนที่เป็นคนฝรั่งเศสใช่ไหมพิชิตอันยุโรปเนี่ยมันยังเสือกกลัวแมวหรือไม่ก็กลัวความเย็นความชื้นเลยโดนน้ำนิดเดียวเนี่ยก็กลัวเปียกนะกูถามมึงหน่อยมึงไม้หรือยังไงจะไม่ให้โดนน้ำเนี่ยฮะ มันก็เลยสั่งให้อันทหารหรือว่าคนของอันนโปเลียนเนี่ยเอาผ้าห่มเอาอะไรเนี่ยไปใส่ นะครับเอาผ้าห่มเอา ต้องขอโทษนะครับตอนนี้มันมีปัญหาแล้วเดี๋ยวผมมันพักเครื่องก่อน เดี๋ยว1 ทุ่มก็เจอกันนะ